สำบายดีพี่น้อง สำบายดีทุกคน เบิ่งเอ็นตาคนไถนาเป็นคูเป็นคูอยู่ ยังแต่อยู่ติดทาง กะลาวปานนั้นกะลาว ให้ใส่สโลว์ครับ โล 4 โล 4 โอ้ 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 โย โย โอ้ย อีหลวงเอ้ย ไถนาก็บ่เข้าฮ่องมัน ส่วนเพิ่นสิไถอันตั้งลำได้ เพิ่นต้องเข้าฮ่องก่อน เพิ่นแนมไปทางหลังเด้ เพิ่นบ่แนมทางหน้าเด้ บ่เข้าว่ะ โอ้ ดินโคตรแข็งอะ เอฟซี บ่เข้า เป็นคูอยู่ มันไถบ่เข้า มันไถบ่เข้า มันไม่เข้า คือบ่แล่นลงไปพุ้น เบิ่งเขาไถไว้กับเธอไถไว้ มันคือไถบ่คือกัน โอ้ย มาโลด กะลาวส่ำนี่ พุ้นไปตั้งลำอยู่พุ้น บ้านหินลาดพุ้นไป ถ้าสิไถจั่งซี้ เอาถอยมาย่าแม่ ถอยมา สิใส่ผา ตั้งผานให้เร็วๆ ถอยมา พอ วางลงก่อน เอา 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 เดี๋ยว ปลดเกียร์ว่างก่อนนั่น ว่างไหมนั่น เอา ไป เอ็นตา แข้งหน้าบ่เข้า หลังบ่เข้าอีกบ่นี่ กำ เร่งอย่างเดียวเลย บ่ฮู้เลยว่าฟ้าไฟอีหยัง <laughs> สิ วางหางลงเลย บ่ต้องถอยไปดอก เร่งอย่างเดียวเลยเพิ่น อีก ไปอีก ไป ล้อหน้ามันฮอดพุ้นเลย ไปอีก มันไม่ตกหรอก ไป มันอีกน้อยเดียว พอแล้ว พอแล้ว ลงมา ลงมา มันไถบ่เข้า ลงมา
นี่ล่ะเอฟซี มันฮ้ายเฮาหลาย มันไถเอาเอง ไถเอาเองโลด บาดเฮาไถให้กะจ่ม แต่มันยาก เฮ้ย เบิ่งติล่ะ เจ้าของไถ ไถเข้าบ่ มันก็ไถบ่เข้า มันไถได้ส่ำนี้แหม ขี้ดินมันแข็ง นี่เบิ่งนี่ นี่ นี่ เข้าหน่อยหนึ่ง แล้วนั่นฮ้ายแต่เฮาว่าให้ไถบ่เข้า ดินแข็งปานนี้ ไผสิไปไถเข้า กดลงจนว่าสุดแล้ว อันนี้ก็จะปลูกมันนะคะ ปล่อยไว้ก็หญ้ารกซื่อๆ ใหญ่แฮง ใหญ่ง่องง่องใหญ่เลยแหละ <laughs> ชูสองนิ้ว ไม่เห็นหรอกมันไกล อื้อหือ ไงกุ้มทีบเลยแหละ โอ้ ตำอีหยังเนาะ อันบัดหม่องเข้าก็ขาว เข้าดีขนาด ขับรถทำหน้าทำตาเหมือนคนเมา กิ่งไม้ ดูมันเห็นผู้สาวมันเฮ็ดปากจู๋ใส่ โอ้ อันหนอนน้อย ไปแล้วค่ะ FC ไปหุงข้าวทำกับข้าวก่อน เย็นแล้ว เบื่อ เบื่อ บ่ฮู้สิกินอีหยังแต่ละมื้อ เบื่อกับข้าวแฮง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย